เราชอบวาดรูป
ครับ
อืม
เราจบ art มาเราจบ
อืม
painting ที่ ประสานมิตร
อ๋อ
ครับ
ศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร
ครับ
ครับก็ถ้าเรียกคณะเต็มๆคือคณะ
อ๋อ
น้ำอยู่นี่นะพี่
แม่งยาวมากได้
เออฮะ
ครับ
คณะศิลปกรรมศาสตร์
เต็มเลยครับ
ภาควิชาทัศนศิลป์เอกจิตรกรรมอย่างเงี้ยก็คือจบเราจบ
อืม
painting มา
จิตรกรรม
ครับ
ใช่เราชอบวาดรูปแล้วก็
ครับ ฮะยาวโอเคโอเคยัง
ร้องเพลงยัง เราร้องเพลงเนี่ยฟลุก
อ๋อ
ร้องเพลงเนี่ยฟลุกคือเราอยากเป็น artist อยากวาดรูปชีวิตเราไม่เคยอยากทำอย่างอื่นเลยนอกจากทำงาน
อยู่ แล้ว อืม
art อย่างเดียว
ตั้งแต่เด็กเลยเหรอพี่
ใช่
โหตกผลึกได้ตั้งแต่เด็กโคตรเท่อะ
ก็ ตั้งแต่เด็กๆกันแหละแล้วก็ไม่คิดว่าจะทำอะไรแต่เราร้องเพลงมันได้เรารู้สึกว่าเราก็ร้องเพลงได้นี่หว่าอะไรเงี้ยแล้วก็เลยร้องแล้วก็ไม่คิดว่าแบบ
อืม
จะร้องมาถึงทุกวันนี้เหมือนกัน
พี่ชีวิตคล้ายๆพี่ติ๊กเหมือนกันนะพี่ติ๊กชิโร่ก็เป็นประมาณนี้ก่อน เป็นจิตรกรเป็นจิตรอันนี้ก่อนเรื่องวาดรูปเหมือนกันเออเป็นคล้ายๆกันเลยพี่ถึงว่าคุยกันได้รู้เรื่อง
อืม อ๋อ
<laughs> การพี่ติ๊กผมก็ มองฝาผนังอ๋อโอเค
เดี๋ยวก่อนที่จะเริ่มต่อไปพี่ปาล์มผมแทรกเลยว่าตอนนี้ที่ผมทึ่งงานพี่ปาล์มเนี่ย
อ่ะฮะ
ขึ้นรูปงานพี่ปาล์มให้ดูก่อนได้ไหมครับ
เออเออเออเอา
ดูงานที่พี่ปาล์มทำแต่ละงานครับ
อืม
อันนี้ชุดเก่าแล้ว
ได้เดี๋ยวขึ้นมาสัก3-4รูปให้ดูเป็นตัวอย่างว่าทำไมผมถึงทึ่งครับ
อืม อ่า
อ่าฮะ
นี่ painting นะครับ
ครับอืม
ครับ
painting เป็น acrylic painting
เนี่ยสวยๆทุกรูปเลยพี่
โหย
นี่เซตเก่าอันนี้เซตพูดถึงชื่องานว่าชุดมันชุดชื่อสยามเรนเจอร์ครับ
สยามเรนเจอร์
ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับนะรู้ก็รู้อยู่ว่าเป็นอาชีพอะไร
อ๋อ
ก็จะเป็นงานเสียดสีหยอกๆ
ไม่ใช่บังขายโรตีแน่นอนอ่ะ
เนี่ยป้อมที่มึงอยากจะถามว่าทำไมต้องเป็นตำรวจ
โอ้
เนี่ยพี่ปาล์ม
โห
ก็เป็นงานเสียดสี
เขา
งานเสียดสีล้อเลียนสังคมครับผม
ล้อเลีย นอะไรเงี้ย คืองานเทศกาลมันชื่อว่าเป็นฮีโร่มันเหนื่อยคือแบบว่า
อ๋อ
อืม
คือเป็นฮีโร่อะบางทีเราต้องนั่งนึกว่าเราจะเป็นฮีโร่จริงๆไหมหรือว่าเราจะเป็นแค่ฮีโร่ที่แบบมาแบบ
อืม
โอเวอร์อลังการแต่สุดท้ายทำอะไรไม่ได้สักอย่างอะไรเงี้ย
อ๋
อ่
แต่มันจะ
อ
าอ
แซว แต่มันก็มีในส่วนที่ชื่นชมอยู่บ้างอยู่ด้วยอะไรเงี้ย
ืม อ่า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 
แต่ก็งานนี้ก็
ก็รู้กันอยู่นะพี่นะ <laughs> รู้กันอยู่นะเออ
มีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบ
เออใช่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 เฮ้ยเป็นฮีโร่ไม่ใช่เป็นเรื่องเท่อย่างเดียวนะเป็นเรื่องเหนื่อยด้วย
ใช่มันเหนื่อยเป็นฮีโร่มันเหนื่อย
เป็นเรื่องเหนื่อยด้วยอืม
อ่ะย้อนกลับไปที่อยากจะเป็น artist ตั้งแต่เด็ก
ฮะ
อืม
แล้วเริ่มเรียนอะไรยังไงพี่จนมาแบบ
ก็เราเอาตั้งแต่ตอนไหนอะประถมเลยเหรอ
ที่พี่อยากเล่าเลยที่พี่รู้สึกว่าอยากแชร์ว่าพี่คิดมุมเนี้ย
คือ คืองี้เราเรียน ตอนเด็กๆเนี่ยตอนป.3 อะเราโชคดีหรือโชคอะไรก็ไม่รู้อะเราได้ไปอยู่ญี่ปุ่น
อืม
อ๋อ
3 ปี ฮะเป็นไม่รู้เหรอ
อืม รู้ครับ
อย่างก็ไม่รู้
มีอารมณ์ตามนะมีอารมณ์ตาม
เอาเรา
ไปอยู่ญี่ปุ่นมา3
เฮ้ย
ปีตอนนั้นประมาณ7ประมาณ8 ขวบ ก็ 30 กว่าปีมาแล้วครับไปอยู่ญี่ปุ่นเพราะว่าพ่อเป็นผู้ช่วยทูตทหารบก
อืม
อืม
ได้เป็น ให้ไปประจำที่ญี่ปุ่น
ครับ
แต่ สมัยก่อนเนี่ยเขาทางหลวงเนี่ยเขาไม่มีค่าเล่าเรียนบุตรให้ไม่มีแบบไม่มีค่าแบบถ้าลูกหลานจะไปเรียนหนังสือเขาไม่มีค่า
อ๋อ
งบนี้ให้
ไม่มีงบตรงนี้ให้
ครับ
พูดง่ายๆก็ไปแบบจนๆเนี่ยไม่มีตังค์ไปแต่
อืมฮึ
อืม
ว่า ก็ไม่มีตังค์ไปเรียนนานาชาติ
อ่าฮะ
ก็เลยต้องไปเข้าโรงเรียนรัฐบาลญี่ปุ่นแทน
ครับ
เราก็เลยได้ภาษาญี่ปุ่นมา แล้วช่วงที่เราอยู่อ่ะเป็นช่วงที่พีคของแบบการ์ตูนที่กำลังฮอตกันจนมาถึงทุกวันนี้สมัยก่อนที่เราอยู่เนี่ย ช่องที่เขาฉายอนิเมะพอดีเลยนะ
ครับ
มีดราก้อนบอล
โอ้โห
โอ้
คินนิคุแมนเคนชิโร่เซนเซย่า
โอ้โหพีคทุกเรื่อง
โหเฮจิโร่โอ
ทุกแล้วคู่หูคู่ฮาเมื่อก่อนชิมุระคาโต้อะไรเงี้ย
้ เด็ดเด็ด โอ้เด็ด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 
ชิมุระ
นั่นก็
เด็ดเด็ด
คาโตะ
คือแบบว่าจะอยู่ตอนนั้นพอดีเป๊ะเลยเราเราก็จะดูมาตลอดอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยแบบ
ครับ
ได้อิทธิพลจากการ์ตูนญี่ปุ่นมาด้วยอะไรเงี้ย
อ่
อืม
แล้วก็นั่นแหละพอมันมีอิทธิพลตรงนี้พอเราเริ่มเข้ามหาลัย
า อืม
นู่นนี่นั่นแล้วก็เราก็มาเรียนต่อที่ม.ปลายที่บดินทร์เดชา
อ่าฮะ ครับ
เสร็จปุ๊บก็ไปเข้ามหาลัยที่มศวประสานมิตรเรียน art
อืม
อ่า
เรียน painting
อ๋อแสดงว่าพี่ปาล์มก็คลุกคลีกับภาพวาดกับการ์ตูนกับอะไรแบบนี้อยู่แล้วก็
อืม
ใช่
เลยรักที่จะอยากจะ
ใช่ใช่แล้ว
อืม
ลึกๆเราอะชอบอนิเมะอยู่แล้วคือความเป็นอนิเมะมันก็เลยเข้ามาในตัว
อ่
อืม
แต่ตอนใหม่ตอนเมื่อก่อนเลยอะตอนเข้ามหาลัยไม่ใช่ตอนอยู่มปลายเนี่ยเราก่อนหน้านั้นเราชอบวาดเกี่ยวกับลายไทยเป็นเด็กชอบวาดลายไทย
า
ครับ
แล้วเราก็จะชื่นชอบอาจารย์
อาจารย์เฉลิมชัย
แม่
เฮ้ยยัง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 
แม่มันมีพลังเราก็จะชื่นชอบอาจารย์เหลิม
อ่า
เออ
แล้วเขา
แต่ว่าในวิญญาณนะมีอนิเมะมาเต็มที่อยู่แล้วล่ะเต็ม
อนิเมะตอนนั้นอนิเมะมันยังแบบมันยังซ่อนตัวอยู่มันยังไม่ปล่อย
อ๋
อ๋อ
แล้วก็ชอบงานลายไทยอะไรเงี้ยแล้วก็แม่เราก็พาไปหาอาจารย์เหลิมเลยโดยที่ไม่รู้จักกันเลยนะ
อ
ฮะ
เฮ้ย
พาไปฝาก
คือแล้วคุณแม่พี่รู้จัก
วิยังโหด
ไม่รู้
เฮ้ยพี่ยุคนั้นคือแบบอยากเรียนอะไรแล้วคุณพ่อคุณแม่พาไปให้เรียนอ่ะ
เขาพาไปหาเลยใช่
กับตัวจริงอ่ะอะไรเงี้ยไม่ใช่เรื่องง่ายด้วย
ก็พาไปแนะนำรู้จักก่อนตอนนั้นแกแสดงเดี่ยวจำได้ที่โรงแรมมนเทียน
อ๋
อืม
ไปปุ๊บแกก็เอ้ยเป็นไงเอ้ยดีนะแบบตอนนั้นยังม.4
อ
อยู่เลย
ครับ
ก็รู้จักกันไว้ก่อนนิดๆหน่อยๆแล้วก็มีวันไปหาบ้างไปเจอแกบ้างอะไรเงี้ย
อืม
พอจะเข้ามหาลัยก็เลยไปขอให้แกติวแกหน่อยให้ติวให้หน่อยเพราะว่าอยากเข้าศิลปากรตอนนั้นน่ะ
ครับ
อ๋อ
แกก็ อ๋อได้เดี๋ยวติวให้แกก็เวลาแกอยู่ในทีวีแกจะแบบเฮ้เฮ้เฮ้อย่างเงี้ยแต่เวลาแกอยู่ไม่อยู่ในทีวีแกจะขึมๆอ๋อได้ได้เดี๋ยวสอนให้
เออ อ่าฮะ
อืม
อะไรเงี้ย ก็ไปเรียนกับแกแล้วก็ไปเอ็นไม่ติด
เขาสอนอะไรบ้างพี่อาจารย์แกสอนอะไรบ้าง
สอน figure คือจะเข้าศิลปากรได้เนี่ยมันต้องฝึก figure
อ่าฮะ
อืม
figure คือการเขียนคนนะต้องเขีย
อ่า
อืม
อ่าฮะ
นคนให้แม่นเขียนพวกอะไรก็ตามที่เป็นกายวิภาคให้แม่น
สรีระใช่ไหม
สรีระถ้าไม่พื้นฐานไม่ได้เนี่ยเขาไม่เอาเขาไม่เสียเวลามึงไปฝึกมาใหม่อะไรเงี้ย
อืม ครับ
โอเคเราอยู่บดินทร์มาก่อนแล้วก็เด็กเราดันเป็นเด็กสายวิทย์ด้วย
ครับ
วาดรูปก็งูปลาปลาไม่ได้เก่งมากอะไรเงี้ยก็รู้พื้นฐานประมาณนึงแกก็สอนในระยะเวลาแบบไม่กี่เดือน2
อ่าฮะ
เดือนแล้วเจอแกก็ ไม่ได้แกก็ไม่ได้ติวให้ทุกวันนะแล้วก็วาดแล้วก็ส่งงานวาดแล้วก็ส่งงานแล้วเราก็ไปติวที่ศิลปากรด้วยอะไรเงี้ยแต่รู้เลยไม่ติดหรอกฝีมือแม่งไม่ได้เรื่อง
ครับ อ๋อ อ่าฮะ คือพี่รู้ตัวเลยเหรอ
รู้ตัวไม่ติดหรอก
อ๋อ
โอ้ยคนแต่ละคนที่เข้ามาเข้าศิลปากรนี่พวกแบบ ระดับ ต้องเรียนช่างศิลป์มาหรือแบบว่าหรือไม่ก็ชีวิตไม่ได้อยู่กับเลขอ่ะ
อ๋อ
อ่
เราแม่งเด็กสาย
อ๋อ
า
วิทย์แม่งคำนวณ
อ๋อ
อ่าฮะ
ถึงเวลาแบบอะไรเงี้ย
โอเคโอเค
อ่าฮะ
คือเขาได้ออกภาคสนามไปแล้วบ้างแล้วอะไรเงี้ยโอเค
อยู่แล้วตอนนี้เราก็เลยไปเอ็น ตอนนั้นเลือก4อันดับมีศิลปากร
อืมฮึ
จุฬาประสานมิตรแล้วก็ลาดกระบัง
ครับ
ก็ได้ประสานมิตรไป แล้วก็ได้ประสานมิตรเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าคะแนนเลขนำ
อ๋อ ยังมีความเป็นเด็กศิลป์อยู่ยังมีความเป็นเด็กวิทย์เด็กศิลป์อยู่เออ
เอาถือว่าเป็นข้อดีนะพี่ ถือว่า
คะแนนเลขแม่งนำ
เอาความได้เปรียบ
เออเอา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 
เออ
ก็เลยได้อะไรเงี้ย
เออ
แล้วแกก็ยังแต่แกก็ใจดีนะแกก็แบบว่าไม่ติดใช่ไหมเฮ้ยไม่เป็นไรแล้วติดไหนประสานมิตรโอ้ดีดีแกวันนั้นงานศพศิลปินสักคนหนึ่งเสียพอดีแกก็เลยเดินพาเราไปฝากกับคณบดีที่ประสานมิตร
หืม
ลูกศิษย์ผมลูกศิษย์ผมอาจารย์ผมฝาก
โอ้ เอาอีกแล้ว
นี่หน่อยตอนเราเข้ามาอะไรใหม่ๆก็ทุกคนก็จะ
โอ้
โอ้ยพี่ถือว่าได้บ้างอย่างนี้เลยนะ
ทุกคนก็จะแบบที่นี่แม่งศิษย์จันเหลือเว้ย
เอ้ยโอ้คนเท่อะ
โอ้
และงานภาพช่วงนั้นก็แม่งเป็นอาจารย์เหลิมเด้
อ๋
อ๋อคือถอดอาจารย์
ว่า
อ
จอนว่าวิธีวาดมือคุณมีพญานาคมี
มาเลยถอดเลย กันนงกันนกอะไรโอ้ยของเขาเลย
งาน กระโดงเฮียหาอะไรแม่งอยู่ใน
รวมถึงลีลาด้วยป่ะ
ครูเคย
พี่เป็นอย่างนั้นเลยเหรอ
อาจารย์นี่ก็แบบมึงต้องหาแนวทางของตัวเองนะ
อ๋
อ๋
อะไรเงี้ยแกก็
อ
อ
จนแบบ จนกว่าจะเรามาเป็นหนทางงานแนวของตัวเองได้ในแนวงานเราได้เนี่ยจบไปแล้ว
อือฮึ